วันนี้มาโรงแรมเมธาดีนะคะ มีห้องน้ำนะคะ โอเค ค่ะ อันนี้เป็น ที่นอนค่ะเป็นนอน ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทีวี จอใหญ่ ค่ะ ก็ บอกให้นั่งเล่นได้ข้างนอกก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่มานั่งเล่นได้ด้วย นี่ค่ะ สระว่ายน้ำ แต่ถ้าเราจะลงไปแล้วก็ให้เราเดินลงไปแล้วข้ามสะพานตรงนั้นนะคะ แล้วมันจะมีทางไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นบันไดลง ได้ค่ะ
โรงแรมเมธาวีอยู่ที่ไหนคะ
โรงแรมเมธาดี
อยู่ที่ไหนคะ จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดภูเก็ตค่ะ
โอเค
นี่นะคะก็จะมีคนมาว่ายน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เห็นพระใหญ่ไหมไกลๆนู่น บนภูเขา อยู่ที่หาดอะไรคะ
หาดกะตะ
โอเค สระว่ายน้ำว่ายได้ตลอด ไหมคะ
เพราะว่าเขาจะเปิดไฟตลอดเวลาค่ะ
สวยไหม ไม่มีปัญหา